สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่นะคะ ทำนายดวงความรักของคุณกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะ มาดูภาพรวมของชาว กรกฎก่อนนะ เป็นอย่างไรนะคะ หยุดนิ่งนะคะ โลกส่วนตัวสูงไหมในช่วงนี้นะคะ อยู่ในจุดที่แบบ กลับมาปรับสมดุลให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าคุณปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณรู้สึกสงบ รู้สึกสบายใจ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะทำให้ตัวเองมีความรู้สึกสบายใจอะนะคะนะ แล้วก็ บางท่านบางคนนะคะ แฮงแมนเนี่ย จริงๆไพ่ใบนี้มันไม่ได้แบบ เหมือนคนเครียดนะ แต่นกรู้สึกว่า เป็นพลังงานที่คุณอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอที่จะทำแล้วคุณยังไม่ได้ทำนะคะ ที่ผ่านมานะ ก็อาจจะเริ่มที่จะ ทำแล้วนะคะ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ บางท่านบางคนเนี่ย เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ได้นะ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ได้ แล้วก็มีดวงที่จะมีโชค คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีโชคนะ มีโชคในการเสี่ยงโชค เกี่ยวกับอสังหา เกี่ยวกับบ้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนอ่ะเป็นนายหน้าเนาะ อาจจะรอมานานละนะ เมื่อไหร่จะได้ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้แล้วนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่อะไรแบบนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ไพ่ของการที่แบบทุกข์ทรมานอะไรมากนะคะสำหรับนี้นกมองว่าอาจจะเป็นการรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอที่จะได้รับนะคะ เนี่ยเป็นโชคเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ อสังหาที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็เนี่ยจะได้แล้วนะคะ Nine of Cups ในเรื่องของความรักก็ขึ้นมา เนาะ ความรักจะมีคนเข้าหาคุณ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณ เดี๋ยวขอ ดูพลังงานความรักของ กรกฎเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ นกมองว่าความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันไป มีปัญหากันไป เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ คนคนนี้เนาะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาเกิดการคิดการทบทวนแล้วแหละว่าเนี่ย คุณน่ะดีที่สุด นะคะ คุณดีที่สุด คุณเป็นรักแท้ของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เขาน่าอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ แล้วก็ทำอะไรให้มันดูจริงจัง แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะ ความสัมพันธ์ยังไม่จบเนาะ ความรักไม่ได้ดั่งใจนะคะ ที่ผ่านมาเนาะสถานการณ์ความรักไม่ได้ดั่งใจคุณก็เลยถอยออกมาไหมนะคะที่นกเห็นเนาะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ ที่ไม่ใช่ที่มันไม่มีความ แน่นอนอะไรให้กับเรานะคะหรือเขาให้เราเป็นตัวเลือกนะคะไม่ชัดเจนกับเรามามาหายหายไปไปกลับกลับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยนะนกมองว่าคนที่คุณเดินออกจากเขามาเนี่ยหรือห่างหายจากคุณไปเนี่ยพลังงานสลับกันได้เนาะเขาจะกลับมาค่ะนะ เขาจะหาวิธีการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้นะคะนะคนคนนี้ เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะแล้วก็เก่งในเรื่องของการพูดการเจรจานะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้เป็น ผู้นำเนาะมีความเป็นผู้นำมีความเก่งเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะ มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎ อุ้ยเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนไกลก็ได้เป็นคนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ คุณทั้งคู่ไม่ยอมกันเลยจริงๆนะคะ แต่เขารู้นะคะว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรคุณก็ไม่ทำเหมือนกันนะคุณอยู่ในช่วงของ การที่แบบเงียบนิ่งแล้วก็เยียวยาความรู้สึกของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมีความสุขกับชีวิตของตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ รู้สึกอย่างไรนะคะเขาคิดถึงคุณ นะคิดถึงอยากจะ กลับมาพยายามทุ่มเทในความรักครั้งนี้นะเนี่ยต่อให้เขาทำงานหรือทำอะไรอยู่นะคะ เขาคิดถึงกับคุณตลอด คิดถึงเกี่ยวกับคุณตลอดเวลานะคะ นอนไม่หลับ8ดาบ9ดาบหนักเลยนะคะ คือการที่เขาไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณหรือการที่คุณเพิกเฉยกับเขาเนี่ยโอ้โหทำให้เขาแบบ เครียดเลยนะคะเนี่ย10ไม้ เขายังกอดเก็บแล้วก็แบกความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้นะคะเขามีความเจ็บปวด อยู่ดีๆคุณอาจจะนิ่งไปเลยหรือเปล่านะคะโดยที่เขาแบบว่า ไม่ได้คาดคิดคาดผัดฝันว่าคุณจะทำแบบนั้นได้นะ มาดูซิว่าแล้วเขาจะ take action อย่างไรนะคะจะทำอย่างไรคะ judgment เขาไม่ปล่อยคุณนะ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณเนี่ยเขาจะติดต่อมาอยากรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อยากได้รับโอกาสค่ะเขาจะ เข้ามาเพื่อที่จะ ให้คุณเห็นว่าคุณมีผลต่อใจเขาคุณมีค่า กับเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยหนึ่งเหรียญน่ะ เขายัง คือเขาเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้แล้วอะณเวลาเนี้ยอยากจะมาทำให้คุณอะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขานะคะนกมองว่าเขาจะไม่ปล่อยคุณนะพลังงานไพ่ห้าไม้ยื้อกันอยู่ เขาจะกลับมายื้อคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ เนี่ย The Sun นะเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะคนคนนี้ เขาไม่ชัดเจนกับคุณไหมนะคะหรือบางท่านบางคนเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า เป็นคนที่ดูเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์เหมือนกันนะคะสิ่งที่เขาจะทำอ่ะนกมองว่า เขาจะเข้าหาคุณ นะเพราะตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ย คือคนที่เขารักที่สุดคุณสำคัญที่สุดเขาไม่อาจที่จะสูญเสียคุณไปได้นะทั้งไพ่ The Sun แล้วก็ The Empress นะคะนกมองว่ายังไง ยังไงก็คือไม่สามารถตัดขาดคุณได้อะ เขายังปรารถนาคุณมากๆนกมองว่าเขาจะเข้าหาคุณเขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอะคนคนนี้นะ มาดูแนวโน้มแล้วกันเนาะ ดูเหมือนจะไม่ยอมปล่อยนะคะในเวลานี้เห็นคุณเห็นค่าของชาวราศีกรกฎอย่างหนักเลยนะ คือเราอะเป็นเพชรแท้ไงใช่ปะ ไม่ยอมสูญเสียนะคะมาดูค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงไพ่สรุป10 ดาบโอ้บางคนเขาทำกับเราเจ็บมากๆนะ เขาให้เราเป็นตัวเลือกไหมเขาไม่ชัดเจน เนาะที่ผ่านมา แนวโน้มเป็นยังไง นกว่าบางคนเนี่ย คือถ้ากลับมาแล้วไม่ชัดเจนคุณตัดเลยนะคุณไม่เอาแล้วนะคะคุณต้องการ อะไรที่มันแบบชัดเจนเท่านั้นนะคะอย่ามาแบบว่าไม่ชัดเจนคลุมเครืออย่างเงี้ยคุณไม่เอานะคะนกมองว่าคนคนนี้ยังไงก็จะเข้าหาคุณ อ่ะกลับมาแล้วเป็นยังไงนะคะอุ้ย เขาจะดีนะนกมองว่าเนี่ยเขาจะจบทุกสิ่งทุกอย่างที่7ถ้วยอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาคนคุยของเขานะคะที่มันแบบมีหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะจบเขาน่าจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะไพ่เดทก็คือคนที่จบกันไปแล้วเนาะพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะชาวต่างชาติทหารราชการตำรวจได้เป็นหมอเป็นแพทย์ได้นะคะทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลเนาะเนี่ยเขาอยากจะมาเริ่มใหม่กับคุณนะคะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ ทีเนี้ยนะถ้าถามว่า แนวโน้มจะเป็นยังไงได้กลับมารักกันนะคะเพราะว่านกเห็นถึงการที่เขา คิดได้นะคะในช่วงที่แบบ ไม่ได้คุยกันเงียบนิ่งกันไปเขาได้คำตอบแล้วนะคะแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเขาควรทำอย่างไรที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะเขาอยากได้โอกาสจากคุณนะยังไงเขาก็ต้องแบบ ต้องเปลี่ยนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องชัดเจนนะ คุณจะได้กลับมารักกันนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้เป็นไปได้นะที่คุณแบบ มีความเป็นเนื้อคู่นะคะ ถึงได้กลับมานะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้สิ้นสุดลงเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของชาวราศีกรกฎนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ